มายความว่าเมื่อไปช้าคุณพัฒนาด้วยการไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆได้ อย่าอยู่อย่าไปเฉยๆคำว่า
ช่วยเป็น
ปลาก็คือนี่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยว่า หัวหัวตื้อ หัวตื้อ เพราะฉะนั้นถ้าจะพัฒนาก็ต้องออนมือจีนเลยเลย
ครับอาจารย์สรุปประเด็นก็ได้ครับ
ครับ
อาจจะต้อง
เพราะฉะนั้นเห็นว่าการพัฒนาตนเนี่ยของพญาคำสอนพัฒนาตนหมายถึงว่า
เยอะ
ทุกคนนั้น ก็จะเป็นแบบนี้นะจะเป็นอย่างนี้ผมชอบภาษาสวยเนาะหนึ่งทีเจริญออนโมเราลือเราซาถ้าหากว่าจะพัฒนาจะต้องพัฒนาไปด้วยวิธีการอย่านิ่งเฉยพัฒนาไปเรื่อยๆอันนี้คือพญาของภาษากูโอเคนะครับ ต่อไปนะ เวลา เวลา
เดี๋ยวทำมาอยู่เลย
ยังไป
ไม่ครับ
อาจารย์จะดันดูคอม